วันนี้นะครับทางบริษัทพลิกแผ่นดินเองนะครับก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะครับชื่อว่าผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพพืชนะครับตรารถเกษตรคันไถ อันนี้ใช้ได้กับทุกพืชนะครับวิธีการใช้ใช้ง่ายๆเลยนะครับไอตัวนี้นะครับรถเกษตรคันไถหนึ่งกระสอบผสมกับปุ๋ยเคมีหนึ่งกระสอบ นะครับจะได้ปุ๋ยสองแกน ง่ายๆเลยนะครับถ้าเป็นในข้าวโพดหวานนะครับที่ใช้กันอยู่ตอนนี้นะครับก็คือง่ายๆเลยนะครับเอาห้องพื้นก็ครับ ห้องพื้นเนาะใช้สูตรอย่างห้อง สิบห้าเสมออ่าส่วนลักๆนี่จะเป็นสิบห้าเสมอบางที่ใช้สิบแปด แปด แปดบางที่ใช้สิบหก แปด แปด เอารองพื้นของเขาเนี่ยปกติสมมุตินะอันนี้สมมุติเกิดใช้สิบห้าเสาสิบห้าสิบแก่น อ่าสมมติว่าปลูกข้าวโพดสิบห้าเนาะใช้สิบห้าสิบแก่น วันเนี้ยง่ายๆเลยลดสิบห้าเหลือห้าแก่น เอาตัวนี้ไปห้าแก่นผสมกันได้ปุ๋ยสิบแก่นเอาไปห้องพื้นเหมือนเดิม ง่ายกว่าครับ อันนี้อันนี้รับประกันเลยนะครับรับประกันเลยครับอันนี้ใช้มาแล้วนะครับในพื้นที่ของเราเนี่ยที่ปลูกข้าวโพดหวานนะครับว่าจะเป็นบ้านฝั่งลาวบ้านห้วยเจริญนะครับตั้งแต่รุ่นธันวาปีที่แล้วนะครับแล้วก็รุ่นที่สองแล้วก็รุ่นที่สามที่รุ่นเพิ่งเก็บไปเนี่ยนะครับรวมแล้วเนี่ยใช้ผลิตของเราไปอยู่ประมาณเจ็ดร้อยไร่ นะครับในพื้นที่ฮิมก๊กของเราทั้งหมดนะครับว่าจะเป็น ดอยสิริบ้านผะตึงกระจายกัน นะตัวนี้ใช้มาแล้วนะครับพิสูจน์มาแล้วนะกับเครื่องหยอด มันมีปัญหาในการผสมปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้นนะบอละลายมันแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับส่วนผสมนะครับจะเป็นกลุ่มของสารแร่ปรับปรุงดินนะครับแร่ปรับปรุงดินนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าคนเคยศึกษาการปรับปรุงดินก็จะใช้อย่างครับปูนขาวหน่อลักๆหน่อบางคนก็ดีน้อยไปสั่งโดโลไมต์มาใส่นะครับตัวนี้แร่ปรับปรุงดินตัวนี้ของเราเนี่ยนะครับเป็นสูตรที่เราคิดพิเศษ ขึ้นมาโดยที่มีแร่อย่างพ้องครับหนึ่งคือแร่ปูนมา สองคือแร่โดโลไมต์นะครับสามเกาลีนหรือแร่ซิลิคอน นะครับแล้วก็แร่ภูเขาไฟ นะครับ แร่ภูเขาไฟจากศรีสะเกษ มีมีพี่น้องศรีสะเกษบ้างมองนี้ มีไหมครับมีมาจากศรีสะเกษไหมนะครับอันนี้นะครับเรามีแร่ภูเขาไฟศรีสะเกษอยู่ในนี้ด้วยนะครับและสุดท้ายก็คือคาร์บอนแบล็กหรือ ถ่านคาร์บอนนะครับที่อยู่ในกระสอบนี้ นะครับ แร่ภูเขาไฟศรีสะเกษนะเราจะรู้จักกันในนามของเนี่ยครับ ทุเรียนภูเขาไฟ นะลำก็ครับลำนะตัวนี้นะครับเขาดันด้นไปเอา แร่ที่ศรีสะเกษซึ่งเป็นแร่ภูเขาไฟเนี่ยนะครับเอามาผสมลงในตัวนี้ตัว ตัวนี้นะครับมีหน้าที่อย่างครับปรับปรุงและฟื้นฟูดิน วันนี้เขาปลูกข้าวโพดที่ไหนครับ ปลูกในไร่ วี พี เหมือนใจกัน <laughs> ปลูกบนดินนะครับปลูกบนดินพอปลูกบนดินปุ๊บนะครับสิ่งแรกนะครับที่เราควรคำนึงถึงว่าดินเราเหมาะสม ในการที่จะให้พืชเจริญเติบโตก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางวิชาการมันบอกว่าการปลูกพืชบนดินต้องรู้ว่าดินมีค่า พี เอช พี เอช เนี่ยนะครับหรือค่าความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่เท่าไหร่เคยวัดป่ะครับ มีใครซื้อเข็มปักดินมาห้องมีก็ มามีนะครับ ซึ่งค่า พี เอช ที่เหมาะสมในการเพาะปลูกพืชเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า มีความเป็นกรดอ่อนๆนะครับเกินเจ็ดขึ้นไปเนี่ยเพราะว่ามีความเป็นด่าง ถ้าภาษาที่เราพูดกันแน่คือดินเค็มนะครับดินเค็ม ถ้าต่ำกว่า สี่จุดห้า ถ้าต่ำกว่า ห้าจุดห้า นะครับลงมา สี่จุดห้า ลงมาสามเนี่ยเพราะว่าดินเป็นกรด นะครับหรือว่าดินเปรี้ยว นะครับดินเปรี้ยวนะครับไม่มีความเป็นกรดถ้าเกิดว่าดินมีความเป็นกรดเนี่ย แล้วเราใส่ปุ๋ยแล้วนะพืชจะไม่ค่อยได้กินปุ๋ย สังเกตว่าดินที่เหมาะสมก็คือดินที่เปิดป่า สมมุติว่าพื้นที่เนี้ยเราไม่ได้ปลูกอย่างเลยนะครับเราไปเที่ยวปลูกปีแรกงาม ปีที่สองมันจะเริ่มหยอดลงหยอดลงก็คือ ข้าวโพดจากที่ขึ้นปึ๊ดปึ๊ดอ้าวเริ่มใหญ่จ้าพอใหญ่จ้าเขาไปอย่างครับไปไหน ไปหาโบรกเกอร์นะครับมาในไร่เอาอย่าง สี่หกศูนย์ศูนย์ ยูเรียกากระต่ายนี่นะครับย่อเข้าเอิ้นนะครับก็เร่งขึ้นมา ปีแรกใช้ยูเรียซาวกิโลต่อไร่ปีที่สองต้องเพิ่มมาเป็นสี่สิบปีที่สามเพิ่มมาเป็นกระสอบปีที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดย่อเป็นสองกระสอบต่อไร่เพราะอย่างครับยังต้องใจเพิ่ม เพราะว่าดินเนี้ยนะครับยิ่งใช้ยูเรียเยอะมันจะทำให้ดินเป็นกรด พอดินเป็นกรดปุ๊บพืชจะกินปุ๋ยไปได้ มันเหมือนปลาเขาเป็นแผลถ้าดินเป็นกรดนี่นะง่ายๆปลาเป็นแผลกินข้าวลำครับ ใส่ลาบอีสานนี่ลำกว่าเพชรๆนี่ปลาเป็นแผลมันลำนะใส่ตำบักฮุงนี่ลำกว่าครับบัลำนะครับพอดินเป็นกรดปุ๊บเวลาเราใส่ปุ๋ยอย่างลงไปก็ตามมันก็จะกินมาได้ อ่ะง่ายๆเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นตัวสารเสริมประสิทธิภาพพืชเนี่ย ตาโลกเกษตรคันไทยเนี่ยมันจะไปปรับให้ดินนะครับมีค่าความเป็นกรดอ่อนๆที่มันเป็นกรดจัดเนี่ยนะครับ แล้วมันจะทำให้พืชกินปุ๋ยได้ดีเพราะนั้นผลผลิตที่มันเคยได้เยอะมันก็จะพลิกขึ้นมา ผมเคยได้ยินว่าพื้นที่ยิมกกเนี่ยเคยปลูกข้าวโพดเนี่ยปีแรกเลยนะอันนี้ไปถามมันเจ้าบ้านเนาะที่มันปลูกกันเนาะปีแรกที่ ข้าวโพดหวานเข้าพื้นที่เนี่ยเปิ้นปลูกให้หนึ่งได้สี่พันแปด หลังจากนั้นเพราะว่ามันก็ค่อยลดลดลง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 จนบางพื้นที่ตอนนี้เหลือแค่สองพันปลายสองตันกว่านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวไปช่วยฟื้น นะครับเป็นตัวไปช่วยฟื้นนะครับ ใช้ง่ายนะครับสโลแกนมันบอกว่าลดต้นทุนนะลดต้นทุนหมายความว่าใดสมมติเราใช้สิบห้าเนี่ยนะครับแกนละพันสาม นะครับพอแกนละพันสามพอใช้สองแกนเขาตกสองพันหก วันนี้เขาเอาสิบห้าออกไปแกนหนึ่ง พันสามบวกกับต้นทุนตัวเนี้ยหกร้อยเก้าสิบ นะครับเขาจะตกแล้วปุ๋ยเหลือแค่กระสอบละพัน นะครับกระสอบละพันนะครับจากสองพันต่อจาก สองพันหกร้อย เขาจะเหลือต้นทุนแค่ สองพัน ไหมครับ หนึ่งพันสามร้อย บวกเจ็ดร้อยเอาเลขกลมๆอ่ะ หนึ่งพันสามร้อย บวกเจ็ดร้อยหารสองเท่ากับ หนึ่งพัน แต่ถ้าเราใช้สิบห้า สองแกนเขาจะต้นทุนอยู่ที่ สองพันหกร้อย เพราะฉะนั้นถ้าไข่เกยใจสิบห้า สิบแก่น ต้นทุนจะหายไป สามพัน บาท ถ้าเอาตัวนี้เข้าไปแทนบ่ได้ทำให้ประสิทธิภาพของปุ๋ยสิบห้าลดลงแต่จะไปเสริมให้ตัวสิบห้านะครับ ทำงานได้ดีขึ้นต้นข้าวโพดเราเนี่ยพอออกมาเนี่ยจะสังเกตเห็นเลยว่าต้นอวบใบใหญ่ใบหนา นะครับแล้วก็เขียวเมินเขียวยันโรงงานด้วยนะครับต้องถามไอ้ตีไอ้ตีบอกว่าไอ้ตีทดลองไปอยู่สองแปลงนะครับของของลูกสวนแล้วก็ทดลองของแปลงของไอ้ตอมที่ปลูกตังบนเนี่ยนะครับ ไอ้ตีบอกว่า มันไปค้างโรงงานสองคืนอ่ะมันยังเขียวอยู่เลย <laughs> นะครับฟักนะเดี๋ยวลองหาไอ้ตีดูนะครับค้างโรงงานอยู่สองคืนมันยังเขียวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเขียวตั้งแต่งอกยันไปอยู่โรงงานนะครับ ลักษณะของต้นข้าวโพดเนี่ยเขียวเมินต้านทานโรคได้ดี จะต้านทานโรคดีพอต้านทานโรคได้ดีเนี่ยมันจะทำให้เราลดต้นทุนแหม แหมแบบนี้ก็คือเมื่อข้าวโพดแข็งแรงต้านทานโรคดีเราก็สามารถลดการใช้เคมีภัณฑ์กลุ่มของยาฆ่าเชื้อราอย่างพวกนี้ ลงไปก็ทำให้เราลดต้นทุนขึ้นมาแหมนะครับอ่ะวันนี้ คำถามมันจะเมินไปนะครับผมจะให้ดูคลิปนะครับที่เรา ลงแปลงจริงๆแล้วตัดต่อมานะครับ อ๋อขอบคุณละฮะ อ่าขอพี่ท็อปพี่ท็อปอยู่ไหน อ่ะเดี๋ยวรออ่างรออ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ขอ พี่ตี้นะฮะพี่ตี้คนสวยงามเสียงปรบมือกับพี่ตี้คนสวยงามวะครับ งามนะ อ่าเดี๋ยวสาธิตก่อนก็ได้ครับอ่ะ อันนี้น้ำเปล่านะครับ อันนี้ เขาจะเทน้ำเปล่าลงไปนะครับ เทเลยครับเทเลย นะครับแล้วเราจะใส่อันนี้นะครับเม็ดตังในจะเป็นแบบนี้นะครับ อัดเม็ดมาให้เลยนะครับ ใส่ลงไป อันนี้คือน้ำเปล่าน้ำเปล่าเนี่ยจะมีค่าความเป็นกลางนะครับใส่อันนี้ลงไปเกินอย่างขึ้นครับ มันมีเนาะน้ำเปล่าใน พี เอช เนี่ยจะเทสมาอยู่ประมาณ หกจุดห้า ถึง เจ็ด บ่ได้มีความเป็นกรดพอใส่ไอตัวสารเสริมประสิทธิภาพลงไปมันก็บ่เกินอย่างขึ้น เห็นไหมครับอ่ะ ต่อมานะครับ อันนี้อย่างครับอสรพระเจ้าก่อน น้ำส้มสายชูนะครับรสชาติเป็นไงครับ เปรี้ยวก่อนอ่ะส้มนะครับอันนี้นะครับมีค่าความเป็นกรดสูงนะครับ แล้วเราจะใส่ ตัวสารเสริมประสิทธิภาพพืชนะครับลดเกษตรคันไถลงไป หันก็ครับเกินขึ้นครับ ดูฟองครับหันก็ครับบุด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  หันก็ครับโอ้ อันนี้คือการทำปฏิกิริยากับความเป็นกรด เพราะฉะนั้นดินไหนที่มันเป็นกรดปุ๊บใส่สารเสริมประสิทธิภาพพืชลงไปปุ๊บมันจะไปปรับค่าความเป็นกรดนะฮะเมื่อขึ้นมา เพื่อความเป็นกรดนะมันน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆจนค่า พี เอช ดินจะอยู่ประมาณ หกจุดห้า เหมาะสำหรับการปลูกข้าวโพดอย่างยิ่ง นะครับอ่ะเรามาชมคลิปแล้วกันนะครับผม
ครับ เราถอนต้นข้าวโพดหวานออกมาให้ดูทั้งลำต้นเพื่อดู การเติบโตของ พืชนะครับหรือหรือต้นข้าวโพดหวานที่เราใช้นะครับใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชตารถเกษตรกันไทยนะครับจะสังเกตได้ว่า พืชหรือข้าวโพดหวานของเรา มีรากฝอยเยอะนะครับแตกแขนงออกมาเยอะมากนะครับแสดงว่าดินดีขึ้นนะครับอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับแล้วรากเองก็เป็น ตัวที่ดูดซับอาหารเพื่อหรือปุ๋ยนะครับเพื่อเอาไปใช้สร้างความเจริญเติบโตให้กับพืชเมื่อดินสมบูรณ์รากก็ดูด ปุ๋ยเอาไปใช้เพื่อสร้าง ลำต้นผลผลผลิตทำให้มีผลผลิตที่ดีขึ้นแล้วก็เติบโตขึ้นครับ
ครับอันนี้ลุงทัศน์บ้านปะตึงนะครับรู้จักไหมครับ
ครับ ดูรากครับตอนนี้รากโอ้รากเยอะแข็งแรงครับนี่นะ
ตาทัศน์นะครับ
ต้านลมต้านอะไรได้หาอาหารดี
แปลงนี้แกเคยได้ไร่ละสองตันสามพอใจนี้ปุ๊บขึ้นมาสามตันสาม
ไม่ต้องกลัวลมเลยนะครับเนาะ
เพิ่มขึ้นมาตันหนึ่งต่อไร่ครับแปลงนี้มีหกไร่
สวัสดีครับลุงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อสุรทัศน์นะครับ เป็นลูกไร่ของ ของเจ๊แนนปลูกโพดหวานได้ลองทดลองใช้ปุ๋ยตัวนี้
ครับ ได้ลองใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชตารถเกษตรคันไถ
ครับ
ครับลุงใช้ยังไง
ใช้ตอน ตอนปลูกครับเนาะผสมกับสิบห้าอย่างละครึ่งครับเนาะ
ครับ อ๋อใช้ใช้ความหมายคือใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชตารถเกษตรคันไถเนี่ย
ครับ
หนึ่งส่วน ถูกไหมครับ
ครับครับ
แล้วก็ใช้เคมีหนึ่งส่วน
ครับครับ
ครับก็คืออัตราหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ
ครับแล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เขียวดีนะครับหัวก็โต
หัวก็โต
ก็ประหยัดดูปุ๋ยด้วยนะครับเนาะ
ประหยัดปุ๋ยด้วย
ครับ
ประหยัดเยอะไหมครับลุง
ปกติมันจะหมด สี่สอบแล้วครับเนาะสี่สอบหรือหกสอบ
ครับ ลุงใช้ตอนนี้ที่แปลงทดลองเนี่ย
เฉพาะเคมีครับ ครับ
ลุงใช้ปุ๋ยเคมีกี่กระสอบครับ
นี่สามสอบครับเนาะ
สามกระสอบแล้วใช้ ของ รถเกษตรคันไถกี่กระสอบครับ
สามสอบครับเนาะ
ก็คือหนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่ง
แสดงว่าลุงใช้เคมีราคาเท่าไหร่ครับ
อ๋อพันพันสี่ห้าสิบครับ
พันสี่ห้าสิบแล้ว
ครับ
ในส่วนของรถเกษตรคันไถเนี่ย หกร้อยกว่าบาท
ครับ
แสดงว่าเราลดต้นทุนได้สามกระสอบใช่ไหมครับ
ครับครับ
ก็แสดงว่าลดต้นทุนไป ต่อไร่ก็พันกว่าบาทถูกไหมครับ
พันกว่าบาทครับ
อืมถ้าสามไร่ก็สามพันกว่าบาทเนาะ
ครับ
โอ้เยอะอยู่นะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เงินเหลือเนาะ
ครับ
ถ้าเราใช้ รถเกษตรคันไถไปร่วมกับเคมีจริงไหมครับแล้วที่ต่อมา
ครับ
สิ่งที่ได้นะครับ ตอนนี้ ต้นแข็งแรง
ครับ
ใบเขียว
ใบเขียว
ฝักแล้วเป็นไงบ้าง
ฝักก็โตดีครับเนาะ
ฝักโตถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่ใช้เคมี
ครับ อ๋อแต่ก่อนนี่มันจะจะเหลืองบ้างเขียวบ้างนี่นะครับเนาะ
ครับแต่ตอนนี้คือฝักถ้าเทียบกันต่อ
ครับ
ต่อฝัก
ครับ
ของของที่ใช้ สารเพิ่มประสิทธิภาพพืช
อ๋อโตกว่ากันเยอะครับเนาะแล้วก็เขียวดีครับเนาะเขียวนาน
โตกันเยอะ เขียวดีเขียวนาน
ครับ
แสดงว่าถ้าเอาไปขาย
อ๋อ
ต้องมีกำไรเพิ่มขึ้นถูกไหม
ครับต้องมีครับเนาะ
ถ้าต่อต่อไร่ต่อไร่นี่ประเมินไหมครับเคยประเมินไหม
เพราะฝักโต มันน่าจะสองตันหรือสามตันในประมาณนี้ครับเนาะครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ แสดงว่าเพิ่มขึ้นเยอะไหมครับถ้าเทียบกันกับเมื่อก่อน
ฮะ
ก็แต่ก่อนก็ตันกว่า
กว่าแสดงว่าขึ้นมายี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
หรือตันประมาณ
เลย
ครับ
อันนี้มันไม่ต่อกันเนาะ
โอ้โหแสดงว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อมันจะเป็นของไร่อีกอันหนึ่ง
นี่ กำไรต่อไร่ก็เพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ
แสดงว่าเงินเหลือจริงๆเลยเนี่ย
ก็น่าจะเหลือครับเนาะ
ใช่ไหม เอาไปใช้ทำอะไรดี
<laughs> มีที่ใช้ครับ <laughs> อ๋อตัวต้นแข็งแรงครับเนาะ
เอาวิธีใช้ โตต้นแข็งแรง
ครับครับครับ
ครับ
ล้มก็ไม่ล้มต้นแข็งแรงดี
ล้มก็ไม่ล้ม
ครับแปลงนี้เป็นที่นานะครับไม่ใช่ที่ริมกกนะครับเป็นที่นา นะครับแต่ผลผลิตได้เพิ่มขึ้นนี่ประมาณเกือบตันต่อไร่นะครับ อ่ะ มาแจกของแล้วกันครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปเห็นคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมีเห็นคลิปหนึ่งเอาดูก่อนก็ได้ดูก่อนก็ได้แจกของทีเดียวอันนี้เป็นคลิปที่เรามาทำการทดลองอยู่ในไร่นะครับ
สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาอยู่ที่
ไร่พีบีวันเร่เชียงราย
เอ๊ วันนี้เราจะมาแอวไร่ข้าวโพดไหมคะเจ้า
แม่นเจ้าวันนี้เฮาก็จะมาแอวพอไร่ข้าวโพดหวานนะคะ แล้วเราจะมาติดตามผลนะคะ แปลงที่ใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพตารถเกษตรคันไถกับ แปลงที่บ่ได้ใช้นะคะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ
เจ้าเฮาไปกันเลยดีกว่าเจ้า
โอเคปะ โอเคค่ะ วันนี้จะพามาแอวสวนไอ้ต้อมนะคะไอ้ต้อมค่ะนี่เป็นสวนไอ้ต้อมสวนข้าวโพดหวานนี่เหรอคะ
ครับผม
อันนี้อายุได้กี่เดือนแล้วคะ
อายุได้หกสิบวันครับ
หกสิบวันเนาะไอ้ต้อมแปลงนี้นี่คือแตกต่างจากที่เราเคยปลูกมาอย่างไรคะมีอย่างที่ใจเพิ่มมา
เราได้มีสารตัวหนึ่งนะครับเป็นปุ๋ยก็คือสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชตารถคันไถนะครับ ซึ่งเรามาใช้ในการรองพื้นบวกกับปุ๋ยรองพื้นของเรานะครับ
อ่า
ใช้ในอัตราหนึ่งต่อหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
ครับทำให้ก็ประหยัดต้นทุนไป
อ่าไป
ช่วยช่วยช่วยลดต้นทุนในส่วนของการดูแลไปลงไปอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในส่วนของนี้ก็ดูจากสภาพก็ค่อนข้างดีเนาะครับทำให้แบบต้นอวบมีฟักทรงฟักสวยนะครับ
อืม เจ้า เจ้าอันนี้คือฟักมันจะดูแล้วยาวยาวกว่า
ใช่ครับใช่ครับดูแล้วยาวกว่าแล้วก็อวบกว่าครับ
ยาวแล้วก็อวบกว่าเนาะแล้วก็ไอ้ต้อมคิดว่าจากการที่ไอ้ต้อมทดลองใช้พืชอ่าสารตัวนี้ค่ะมันจะทำให้ผลผลิตเป็นอย่างไรคะ
หลักๆก็น่าผลผลิตน่าจะดีขึ้นนะครับแต่ปัจจัยสำคัญเลยก็คือการลดต้นทุนนี่แหละ
อืมลดต้นทุน
ครับเพราะว่า ลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับก็ผมว่าเป็นอย่างที่ดีนะ
เจ้าเนาะลด
เพราะว่าช่วยเสริมช่วยลดต้นทุนและเงินเหลือเยอะขึ้นผลผลิตเอาผลผลิตอาจจะได้มากขึ้นหรือคงตัวแต่เงินในกระเป๋าเราเหลือมากขึ้น
อ่า ที่แน่ๆคือ
เน็ตหมด เน็ตเน็ตหลุด <laughs> นะครับผมจริงมีคลิปของอ่าน้องจี๊บแผ่นคลิปนึงนะครับ มีวิ่งวิ่งอยู่ใช่ไหมนะครับอ่ะมาแจกก่อนครับวันนี้จะมีตัวสารเสริมประสิทธิภาพพืช
อย่างไร
ตาโรคเกษตรคันไถ
ต่อนะคะว่าถ้าเก็บแปลงนี้แล้วอ่ะเรามาวัดกันว่าผลผลิตจะได้เท่าไหร่จะเท่าเดิมหรือมากขึ้นเนาะโอเคโอเคค่ะขอบคุณค่
มายัง
ครับผมผมครับ
ะ
สวัสดีเจ้าวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะนี่
ตอนนี้อยู่ที่ไร่พีบีวัลเลย์เชียงรายนะครับผม
วันนี้อยู่กับอ้ายอย่างเจ้า
จิ๊บครับผม
ค่ะไอจิ๊บค่ะเราอยากจะให้ไอจิ๊บเนี่ยช่วยเปรียบเทียบกันระหว่าง แปลงที่ใช้สารเสริมประสิทธิภาพพืชตาเกษตรคันไถและบ่ได้ใจเจ้า
ครับผม ในช่วงแรกนะครับ ตัวตีได้ใจสารเพิ่มประสิทธิภาพตัวนี้ จะมีการเจริญเติบโตตีเสมอกันนะครับ แล้วก็ใบจะเขียวกว่าตัวที่ไม่ได้ใจก็คือฝั่งนี้เนาะ แล้วก็ช่วงไอผลผลิต มันจะแบบเนี่ยความฟักยาวอ่าความฟักยาวสม่ำเสมอ ส่วนตัวที่ไม่ได้ใจฟักจะเล็กกว่านะครับผมอ่าแล้วก็ในการพบโรคโรคในตัวนี้จะไม่ค่อยเจอครับ จะเจอก็เจอน้อยบ่เหมือนกับตัวที่ไม่ได้ใจนะครับเนาะ อ่าครับ
อืม และตัวตัวก้านลำก้านลำต้นอีละค่ะ
อ่าลำ
มีความแตกต่างก็ค่ะ
อ่ามีความแตกต่างกันครับผมอ่าตัวนี้เนาะต้นจะอวบกว่าครับตัวกว่าตัวที่ไม่ได้ใจอ่า
อ่าแล้วระหว่างที่ใช้สารเสริมประสิทธิภาพพืช
ครับ
ตารถเกษตรคันไถกับบ่ได้ใจเนี่ยต้นทุนแตกต่างกันก็ค่ะ
อ่าในเรื่องต้นทุนนี่ก็คือแตกต่างกันครับเนาะอย่างเช่นถ้าเราใจปุ๋ยสูสิบห้าในการรองปื้นเนาะไร่หนึ่งเขาใจสองกระสอบเนาะกระสอบละพันสองเนี่ยครับมันก็ตกสองพันสี่เนาะแต่ตัวนี้มันก็จะลดลงครึ่งต่อครึ่งครับผมเพราะว่าเขาใจหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ
ผลผลิตออกมา อ
สิบห้าผสมกับตัวเสริมธาตุอาหารธาตุอาหารตกอยู่กระสอบละหกร้อยกว่าบาทอ่ามันก็จากพันสองหกร้อยเขาลดเกินหนึ่งแล้วครับผม
ืม อ๋อต้นทุนลดไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
อ่ามันก็ช่วยลด ใช่ นะครับผมในเรื่องต้นทุนก็จะลดลงไปเยอะเนาะ
อืม อืม
ถ้าเทียบกับอ่าเจ้าใหญ่ๆที่เขาเนี้ยนักหลายร้อยไร่เขาก็จะลดตามนั้นไปเลยอ่าต้นทุนก็ลดลงเยอะ
อยากให้ไอจีเปรียบเทียบกันค่ะว่าไอจีแบบคาดว่าผลผลิตระหว่างแปลงที่ใช้และก็บ่ได้ใช้เนี่ยอันไหนจะได้ผลผลิตที่ดีดีกว่ากันคะ
ครับผมคาดว่าจะเป็นแป้งตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่าฟักมันอวบใหญ่กว่าเนาะถ้าเทียบกับตัวนี้คือฟักเล็ก
อื ม
อ่าความแน่นมันอาจจะบาดแน่นต่อกับตัวใหญ่เนาะครับเนาะก็อาจจะมีต่างกันประมาณตันสองตันเขาก็ต้องลองเทียบตอนที่เขาเก็บนะครับเนาะช่วงเดือนสิงหาประมาณนี้ครับ
อืมแล้วเราก็จะมาดูกันแถมกรรมเนาะว่าช่วงเดือนสิงหาระหว่างแปลงใจและบ่ได้ใจเนี่ยผลผลิตจะแตกต่างกันประมาณเท่าไหร่เนาะค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมค่ะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตใช้แล้วเงินเหลือค่ะ
อ่าปรบมือไอ้ต้อมกับไอ้จีบเขาหน่อยนะครับอ่านะครับอ่าสุดท้ายแล้วนะครับจะแจกตัวนี้สองกระสอบนะครับโรคเกษตรคันไทยสองกระสอบมีคำถามอยู่สองคำถามนะครับเดี๋ยวฟังคำถามแล้วใครยกมือก่อนคนนั้นได้นะครับถามว่าค่า พี เอช ของดินที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชอยู่ที่ <laughs> เดี๋ยวก่อนเสียงมันมาก่อนมือเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย <laughs> เอาใหม่เด้อเอาใหม่เอาใหม่เอามือมาก่อนกันเอามือมาก่อนอ่ะกรรมการดูตัวเนอะเอาฟังเถอะฟังเถอะเอาลงก่อนลงก่อนค่า พี เอช ของดินที่เหมาะสมกับการเจริญตัวของพืชคือโอ้จำเป็นฮือแล้วคราวนี้เราจะไม่มีใครรู้แล้วนะ <laughs> นะเดี๋ยวกินข้าวอย่างเจ๊ก็มาเอานะครับหนึ่งกระสอบขนพริกบ้านอ่ะคำถามที่สองวิธีการใช้สารพิซซ่าพืชตามโรคเกษตรคันไถใช้อย่างไรบ้างครับนะไอ้ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนใช้อย่างไรครับอืมอ๋อบ่ใจใจปุ๋ยบ่ใจใจหัวไปใส่มั้งก่อนเอาบ่ใจเนาะ <laughs> นะครับหรือว่าใจหัวไปใส่เนาะใช่ใจหัวไปใส่เนาะนะครับถูกต้องครับผมอ่ะเดี๋ยวรับไปเลยนะฮะครับก็อยากเข้ากันละนะครับก็สำหรับบริษัทพริกแผ่นดินจำกัดนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทางไร่ บี พี โดยนะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับที่ให้โอกาสเราได้มาประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะครับลองใจครับไปเอาที่ไหนครับมาเอาที่นี่ครับนะครับมีฮื้อใจอยู่แล้วนะครับรุ่นต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สารเพิ่มประสิทธิภาพพืช ตรารถเกษตรคันไถ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ใช้แล้วเงินเหลือ
เปิดรับตัวแทนจำหน่ายแล้ววันนี้